สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ PalamShow นะครับ เป็นรายการวาไรตี้อารมณ์ดีที่จะมาสัมภาษณ์โดย PalamPhat นะครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ BTS อโศกนะฮะ นี่รถไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ PalamShow หัวข้อแรกก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับผม ซึ่งเราจะสัมภาษณ์กี่คนไม่รู้ เพราะว่าไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครใครมากูก็จับสัมภาษณ์หมดนะครับผม โอเคนะครับ จะเป็นหัวข้ออะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับผมหัวข้อในวันนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อคุณเคยส่องเพศตรงข้ามบนรถไฟฟ้าหรือเปล่านะครับผมซึ่งเราจะถามทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ และเราไม่รู้ว่าเราจะถามผู้หญิงได้หรือเปล่า หรือเราจะถามผู้ชายคือผู้ชายเนี่ยเรา ได้คนถามแล้วนะครับ เราลองจับสัมภาษณ์กันดูแล้วนะครับ ว่า ผู้ชายเคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าหรือเปล่านะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันเปิดใหม่วันแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเขารู้สึกไงเมื่อเขาส่องสาวบนรถไฟฟ้านะครับผมไปครับ เอาละครับเรามากับผู้สัมภาษณ์คนแรกนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ฮัลโหลครับชื่อต้นครับธีรนันท์กันหาครับ
นะครับผมพี่เคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าไหม
โอ้ยถ้าทุกทีที่ได้ขึ้นเนี่ยมันก็ต้องส่องอยู่แล้วนะ
แล้วคิดยังไงกับการส่องสาวบนรถไฟฟ้าครับ
<laughs> มันเป็นอาหารตาครับ ดูแล้วมันมีความสุขจริงๆอ่ะ
อ๋อครับ
เออ
พี่ชอบสาวคนไหนเป็นพิเศษ สาวแบบไหนหน้าตาแบบไหนเป็นพิเศษ
เอาตรงนะชอบคนที่แต่งตัวเรียบร้อยนะเออ
เหรออ๋อแต่งตัวเรียบร้อยเนาะ
เออแต่งตัวเรียบร้อยมันจะมีเสน่ห์ในความสวยของเขานะ
อ๋อโอเคนะครับเชิญไปที่คนต่อไปครับ คนที่สองนะครับชื่อว่าอะไรครับ
ตูนครับ
ครับผมพี่เคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าไหมครับ
ก็มีบ้างอ่ะ
มีบ้างใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วรู้สึกไงกับการส่องสาวบนรถไฟฟ้าครับ
ก็แบบยังไงอะดูแบบการแต่งตัวเขาดูไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย การฉีดน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมครับ
เผื่อ ว่าเราจะเอาไป ซื้อตามอย่างเงี้ยเพราะว่าผมชอบกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงมากแต่ไม่ได้ไปฉีดตัวนะชอบแบบไปฉีดห้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลิ่นมันสดชื่นดีตามห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อไปฉีดห้อง ขอบคุณมากครับ เอาละครับคนที่สามของเรานะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกายครับศิริวัฒน์อุปราครับ
ครับเคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าไหมครับ
เคยครับ
แล้วคิดไงกับการส่องสาวบนรถไฟฟ้า
ก็น่ารักดีนะฮะการแต่งตัวก็เรียบร้อย
อื ม ครับอ่ะโอเคขอบพระคุณมากครับเชิญคนต่อไปครับ เอาละครับตอนนี้เราสัมภาษณ์คนที่4นะครับชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อกะทินะครับ
เคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าไหมครับ
เคยครับ
แล้วคิดยังไงกับการส่องสาวบนรถไฟฟ้าครับ
ก็นะครับ น่ารักดีนะครับ
ครับแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อโอเคได้โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับโอเคนะครับตอนนี้เป็นคนที่5แล้วนะครับผม สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล็กชื่อคุณอาร์ตนะครับ หรือบางคนจะเรียกว่าคุณศิลปะนะครับ
ผมขอถามว่าเคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าไหมครับ
ตอนเด็กๆเคยครับ
แล้วเป็นไงมั่ง
ตอนเด็ก
<laughs> ตากล้องเขินมากตากล้องขำกันที่มาก็คือ ขอความคิดดีๆนะครับรู้สึกไงบ้างครับการส่องสาวบนรถไฟฟ้า
ครับ ก็รู้สึกว่ามันทำให้เพลิดเพลินตาเพลิดเพลินใจนะครับว่าเราจะชอบคนไหนแบบเคยตอนเด็กเคยมีเทรนด์ว่าว่าจะขอแบบขอเบอร์พนักงานสาวรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอเบอร์พนักงานเลยเหรอครับ
ใช่ครับวิทย์นะ
โอ้ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
คนต่อไปครับ
เหลือ
เอาละครับเรามาคนที่6แล้วนะครับผมใช่ไหมคนที่6หรือเปล่าลืมแล้วเอา
ใช่ครับ
โอเคนะครับชื่ออะไรครับ
ใบบุญครับธนกิจจิรภาสโภคินนะครับ
คิดยังไงกับการส่องสาวบนรถไฟฟ้าไม่ใช่เคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าไหมครับ
ถามว่าเคยไหมไม่เคยครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยส่องสาวด้วยไม่ค่อยขึ้นด้วย
อ๋อโอเคครับผมอันนี้ก็ไม่เคยส่องสาวนะครับโอเคขอบคุณมากครับ โอเคครับและนี่คือคนที่7แล้วนะครับผมก็สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บชื่ออะไรครับพี่
ครับชื่อภูมิครับผม
พี่เคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าไหมครับ <laughs> ตอบมาได้เลยฮะ
ก็ ครับผมก็ในบางครั้งครับ
แล้วพี่ส่องสาวแล้วพี่มีความรู้สึกไงมั่ง
ผมก็จะส่องไปงั้นๆนะครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อส่อง อ๋อโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับคนที่8แล้วนะฮะชื่อว่าอะไรครับพี่
ชื่อโอภาสครับ
ครับผมมีช่องทางการติดต่อไหมฮะ
Bangkok Transportation Zone ฮะ
อ๋อโอเคนะครับผม
ทำข่าวรถไฟฟ้าไทยด้วยฮะ
โอเคได้พี่เคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าไหมครับ
อะไรนะ
พี่เคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าไหมครับ
เคย
เคยเหรอครับโอเคแล้วพี่รู้สึกไงกับการส่องสาวบนรถไฟฟ้า
เฉยๆก็เออดูน่ารักดีอะไรอย่างงี้มากกว่าเฉย
ครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ครับ
ๆจบแล้วใช่ไหม
คนต่อไปครับสวัสดีครับพี่ครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อแมนครับ
ครับผมแล้วพี่มีช่องทางการติดต่ออะไรไหมครับ
ก็กรุงเทพต้องมาก่อนครับ
กรุงเทพต้องมาก่อนนะครับเป็นเพจหรือว่าอะไรครับ
เป็นเพจครับ
อ๋อเป็นเพจ Facebook นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเคยส่องผู้หญิงบนรถไฟฟ้าไหมครับส่องสาวอะครับ
โอ้ไม่เคยส่องเลยไอดอลไม่เคยสนเชื่อสนแต่คนแก่เท่านั้นเพราะว่าคนแก่เนี่ยมีสัมมาคารวะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีน้ำใจ
โอ้ ครับ
แต่ผู้หญิงสมัยเนี้ยมันเล่าร้อนแล้วก็เห็นแก่ตัว
อืม อืม
ต้องเป็นคนแก่สิครับ
อืม
ใส่เสื้อสีเหลืองถึงจะมีความที่เรียกว่าอ้อมน้อมอ่อนผัน
อ้อมเนาะ โอ้ครับผม
แต่ผู้หญิงสมัยเนี้ยลองคิดดูสิครับ
ครับ
มองไปไหนมาไหนเนี่ยแล้วก็มีปัญหาว่าผู้ชายเนี่ยแบบว่า
อืม
ไปนอนกับคนอื่น
ครับ
แทนที่เราจะฟังเหตุผลก็ฟังไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แต่ผู้หญิงคนแก่เนี่ย ใจดีจะตาย
โอ้ครับ
ใจดี
อืมครับผมแล้วพี่แล้วขอย้อนกลับคำถามพี่เคยส่องสาวไหมส่องผู้หญิงอะ
ครับ
พี่
ปกติผมไม่เคยส่องสาวนะครับ
อ๋อไม่เคยส่องเนาะ
แต่ผมสนใจอย่างหนึ่ง
ครับ
สาวแว่น
สาวแว่น
สาวเด้งอายุประมาณ15ถึงอายุ25 15ถึง25 นี่เหมาะเลย
โอ้โฮ เหมาะเลย <chuckles>
แต่ผมสนใจสาววาย
อืมครับ สาววายอืม
สาววายบนรถไฟฟ้านี่แหละคือเหมาะที่สุด
อืมครับผมโอเคครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่
หรือว่าจะถาม
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชิโต้ครับ
ชื่อโต้ใช่ไหมครับ คุณ มีช่องทางการติดต่อไหมครับ
ไม่น่ามีครับเพราะว่า ซื้อมาทำไมเนี่ยเอ้า
ไม่คุณเคยส่องสาวบนรถไฟฟ้าไหมครับ
ไม่เคยครับเพราะผมมีแฟนอยู่แล้ว
โอ้ยมีแฟนด้วย โอ้แฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
ทำไมต้องบอกอ่ะ
เฮ้ยบอกหน่อยบอกหน่อย
ฮะทำไมต้องบอกอ่ะ
บอกหน่อย เฮ้ยบอกหน่อยบอกหน่อย
จะบอกไปทำไมอ่ะ
ถ้างั้น
จะรู้ไปทำไมเสกเรื่องของผมว่า
โอ้ย โอเคถ้าเขามีแฟนแล้วก็โอเคนะครับคุณคิดยังไงกับการส่องสาวบนรถไฟฟ้าครับ
อีกแล้วเหรอคำถามเดิมอีกแล้วนะ
เออนั่นแหละคุณคิดยังไงคุณคิดยังไงคุณเคยส่องสาวแล้วคุณคิดยังไง
คำถามเดิมทำไม คิดยังไงเหรอครับ
ครับคิดยังไงครับ
ก็โอเคดีครับหรือว่าคุณชอบ
อ๋อโอเค ผมก็ชอบครับ
เยี่ยมเลยครับโอเคครับงั้นคุณเอากล้องไปนะครับ
จับมือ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 
งั้นคุณเอาไมค์ไปนะครับผมเสร็จแล้วคุณก็ไปตามหาสาวแถวนี้แล้วก็สัมภาษณ์เขาครับผม
โอ้โหโอเค โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ้าวไม่ต่อแล้วเหรอ
ไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้วแค่นี้แหละ เอาละครับนี่ก็คือความคิดเห็นของคนที่ผมมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับผมก็เป็นแต่ละความคิดเห็นกันไปนะครับผมซึ่งก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าทางรายการนั้นไม่ได้มีส่วนที่จะมีเนื้อหาคุกคามทางเพศนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะคุกคามทางเพศนะครับซึ่งเป็นความคิดเห็นของส่วนบุคคลนะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับผู้ชมที่ดูรายการ PalamShow นะครับผมและพบกันใหม่ตอนหน้านะครับกับรายการ PalamShow จะเป็นหัวข้ออะไรนะครับใน Denland Channel นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ